เพราะอะไรลงเนี่ย ไอ้หยา
มาพวกเรามาอย่ามา
แม่ยังอยู่ข้างนอก
มาเชิญเลยฮะเชิญด้านหลังเลย มานี่นี่ พี่ไปเอามางี้พี่ไปเอาจะได้พูดเสริม พี่ไปเอาเสริมนิดหน่อย
นิดหน่อยนิดหน่อยแล้วยกตัวเลยนี่แหละ ตัวเล็กๆ ตัวเล็กๆตัวเล็กๆ
ปกติ โอเคหรือยัง พี่กมล สวัสดีครับ สื่อแล้วก็พี่น้องชาวเชียงใหม่และทั่วประเทศนะครับ วันนี้ เครือข่ายขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพได้มาร่วมกันจัดกิจกรรมผูกผ้าเขียว รอบคูเมืองเชียงใหม่อีกครั้งหนึ่ง ซึ่งใกล้วาระครบ 4 ปีของการเดินขบวนประท้วงป่าแหว่งเมื่อวันที่ 29 เมษายน 2561 เกือบ 4 ปีแล้วนะฮะเรายังไม่ได้คืนพื้นที่แต่เราคาดว่า ก่อนสิ้น เดือนเมษาเนี่ยเราจะได้เข้าไปในพื้นที่ และได้รับมอบ พื้นที่ป่าแหว่งคืนจากศาลอุทธรณ์ภาค 5 นะครับ วันนี้เราจึงจัดกิจกรรม เพื่อผูกผ้าเขียว รอบต้นไม้ บริเวณคูเมืองเชียงใหม่ทั้งหมดเพื่อเป็นการระลึกถึงว่า ชาวเชียงใหม่ยังติดตามเรื่องป่าแหว่งอยู่และพร้อมที่จะต่อสู้ต่อไป ตอนนี้ เราคาดว่าเราจะได้บ้านพัก 45 หลังคืนมานะถึงแม้ว่ายังจะไม่โดนทุบ แต่อย่างน้อยเราก็จะได้เข้าไปปลูกป่า ก่อนหน้าฝนนี้เราต้องการให้ป่าแหว่งเนี่ยมันหายแหว่งสักทีเพราะดอยสุเทพเป็นดอยศักดิ์สิทธิ์ที่พวกเราชาวเชียงใหม่และก็เครือข่ายเรา ให้ความเคารพเราต้องการป่าคืนมานะครับเราหวังว่ากิจกรรมนี้จะได้แจ้งเตือนให้ทางราชการได้ ทุกหน่วยนะที่เกี่ยวข้องในการคืนเนี่ยให้รีบคืน เราหวังว่าเราจะได้เข้าไปในพื้นที่ก่อนวันที่ 29 เมษายนนี้นะครับ ก็ เป็นการกระตุ้นเตือนนะครับให้คนเชียงใหม่ทุกคนที่ขี่รถผ่านรอบคูเมืองหรือนักท่องเที่ยวคนไทยทุกคนจะได้เห็นว่า ริบบิ้นที่ผูกตามต้นไม้สีเขียวรอบเมืองเชียงใหม่นี้คือสัญลักษณ์ของการทวงคืนป่าแหว่ง ขอบคุณครับ มีใครจะถามไหมครับ
หลังจากที่เรามีการเคลื่อนไหวไปเมื่ออาทิตย์ที่แล้วนะคะมันมีสัญญาณอะไรที่ดีจากศาลไหม
หลังจากที่เราเคลื่อนไหวเมื่ออาทิตย์ที่แล้ว ผมได้เข้าประชุมกับทางศาลอุทธรณ์ภาค 5 นะฮะ เขาบอกเขาอยากจะคืนแย่แล้ว และเขาได้ทำเรื่องคืนไปแล้ว ตอนนี้เหลือแต่ธนารักษ์ว่าจะทำหนังสือส่งคืนรับคืนนะฮะเหลือเพียง ธนารักษ์ ทำหนังสือแจ้งว่าขอรับคืน หมู่บ้านอาคารและพัสดุภัณฑ์แค่นี้ก็จบนะฮะระบบ ก็เรียกระบบ GF ที่ใช้ดูแลพัสดุเนี่ยก็จะยกมาให้ธนารักษ์ และทางออกของเราที่ธนารักษ์บอกว่า ไม่อยากรับพัสดุภัณฑ์มาดูแล ซึ่งมีจำนวนถึง 1,800 กว่ารายการ ผมได้ติดต่อทางชลประทานนะฮะเขายินดีรับทอดต่อไปเพราะฉะนั้น ปัญหาเรื่องนี้มันเคลียร์หมดแล้วเราจะดูที่ว่าทางธนารักษ์เชียงใหม่ จะดำเนินการตามที่ชาวเชียงใหม่ร้องขอไหมครับว่าคืนพื้นที่ให้เราเสียทีนะครับ
โอเคค่ะ
โอเคนะครับงั้นเดี๋ยวเราจะเริ่มไปทิศทางเดียวกันฮะด้านนี้นะฮะ
ใช่ให้เขา
ความสูงประมาณ
ว่ายังไง
นี้ ประมาณนี้ให้
ระดับสายตา
ระดับสายตา
เมตร20
งั้นผมจะเริ่มเอาตั้งแต่ต้นแรกเลยนะครับ พี่ไปอ้อมมา
ถ้าต้นไหนมันเล็กลูกมัน
ไปด้วยกัน
ถ้าเก่าไม่มีอยู่แล้วเพราะว่าเขาตัดออกไปแล้ว
เดี๋ยวต้องขออีกอันละ เดี๋ยวขออีกคืนนึง ถ้าต้นใหญ่ก็ เส้นนะครับ มาเลยครับไปเลยครับพวกเราไป ตอนนี้เลยมา น้องมา เอาล่อ ข้างล่างนี่ก็ได้ประมาณนี้
ใช่
ไม่เป็นไรไม่เป็นไรใครก็ได้
ครับขณะนี้ที่นี่เชียงใหม่ Fast News นะครับถ่ายทอดสดจากลานประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ เป็นการจัดกิจกรรมของกลุ่มขอคืนพื้นที่ป่าดอยสุเทพนะครับ โดยการผูกริบบิ้นนะฮะ <coughs> ผูกริบบิ้นครับผูกริบบิ้นตามต้นไม้เพื่อทวงคืนป่าแหว่งนะครับหมู่บ้านป่าแหว่งบ้านศาลอุทธรภาค 5ครับ
โดย
เยอะแล้วครับ โอเค เดี๋ยวเราช่องทาง
นี่เยอะ
จะได้เห็นต้นไม้แล้ว
อยากไปมาเดี๋ยวผมปิดไมค์
ได้
เลย ได้ไหม
ได้ไหม
มาได้
ดูทำไมเลยครับ ไม่
ครับ
เดี๋ยวเราจะสัมภาษณ์ที่คุณศักดิ์รุ่งสุวรรณนะครับ เป็นแกนนำของหมู่บ้านป่าแหว่ง ทวงคืนหมู่บ้านป่าแหว่งนะครับ
ไม่จะทำ แบบไหน ไป ถ้าพี่คุยกันได้
เราไป
แป๊บนึงนะครับ
เรามาแป๊บหนึ่งนะพี่4 ปีแล้วเนาะได้
4 ปี
แต่4 ปี29ก็ได้ข้อสรุปแล้ว
81 764 2323
โอเคค่ะ
ครับ
แป๊บนะคะเรามา
ไม่
เด็กๆที่มาร่วมกิจกรรมกี่คนนะคะ
ประมาณสัก คือตอนนี้เราไม่ได้ระดมเท่าไหร่เราเฉพาะทีมงานที่เราใกล้ชิดกันก่อน เพราะว่าวันที่จะระดมก็คือวันที่เราเข้าไปในพื้นที่
กิจกรรมนี้จะจัดต่อเนื่องวันที่ยังถึงวันที่9
เราจะจัดต่อเนื่องเดี๋ยววันที่15วันที่ธนารักษ์รองธนารักษ์มาอีกทีเดี๋ยวผมจะเชิญสื่ออีกทีว่าธนารักษ์ก็จะให้คำตอบยังไง เกี่ยวกับการรับมอบนะ
เดี๋ยวให้ก็ได้
ขอบคุณครับ
โอเคนะครับ ครับพี่พูดถึงกิจกรรมวันนี้หน่อยครับ
วันนี้นี่เราเชิญน้องๆมาร่วมปลูกผ้าเขียว รอบ ต้นไม้ในคูเมืองด้านนอกของเชียงใหม่เพื่อเป็นการย้ำเตือนว่าป่าแหว่งที่เราต่อสู้มาเพื่อที่จะขอคืนพื้นที่จากศาลอุทธรณ์ภาค 5เนี่ย มันจะครบ 4 ปีในวันที่ 29 เมษายนแล้ววันนี้เราเอาผ้าเขียวมาปลูกอีกครั้งหนึ่งจริงๆเราปลูกกันต่อเนื่องมาเป็นเวลาเกือบ 4 ปีเราเพิ่งเอาออกช่วงต้นปี
ครับช่วงที่วันที่ไปหารือกับธนารักษ์กับศาลมีข้อตกลงหรือมีข้อสรุปหรือว่าท่าทีเป็นไงบ้างอะครับ
หลังจากที่ผมได้เข้าร่วมประชุมกับทางศาลอุทธรณ์ภาค 5นะฮะ ทางศาลบอกว่าเขาได้คืนละทำหนังสือคืนมาที่ธนารักษ์เรียบร้อยแล้วนะครับ รอแต่ธนารักษ์ ตอบกลับไปว่ายินดีรับคืนก็จบแล้วฮะก็จะได้คืนพื้นที่พอได้คืนพื้นที่ เรื่องพัสดุภัณฑ์ก็จะรับมาด้วยก็เป็นการโอนผ่านระบบ อิเล็กทรอนิกส์นะฮะ ซึ่งก็จะไม่มีปัญหาเพียงว่าเรารอธนารักษ์เร็วๆนี้นะว่าท่านจะทำหนังสือตอบไปที่ศาลเมื่อไหร่
คิดว่าน่าจะมีทางออกที่ดี
น่าจะมีทางออกที่ดีฮะคาดว่าก่อนสิ้นเดือนนี้ก่อนวันที่ 29 เนี่ย เราจะเข้าไปในพื้นที่ฮะ
ครับ
อย่างถ้าเข้าไปในพื้นที่แล้วมีเตรียมแผนยังไงบ้างไหมคะ
ทุกอย่าง
จะเริ่มต้นจากอะไรในการฟื้นฟู
การเข้าไปในพื้นที่เดี๋ยวเราอาจจะต้อง เลือกวันอีกทีเนี่ยว่าเราจะปลูกต้นไม้กันวันไหนคงต้องรอ เป็นก่อนหน้าฝนนิดนึง ปลูก ต้นไม้ จะมีที่ตั้งอนุสาวรีย์ บ้านแหว่งแน่นอนนะฮะ ทำเป็นสิ่ง ขัดความรู้สึก กับเราเชียงราย
ครับ แล้ว ของการก่อสร้างการย้ายไปที่เชียงรายครับ มีการ ได้คุยเรื่องนี้บ้างไหมครับ
ทางจริงๆแล้วทางเครือข่ายเนี่ยเราไม่เคยมีนโยบาย <laughs> หรือว่าไม่มีข้อเรียกร้องที่ว่าจะให้ศาลอุทธรณ์ภาค 5ย้ายไปที่จังหวัดเชียงรายเลยนะผมยืนยันว่าเราไม่เคย
ครับ
เรียกร้องข้อนี้ว่าคุณย้ายไปแต่ในเมื่อทางศาลบอกว่าไม่อยากจะมีปัญหากับมวลชนท่านย้ายไปเอง แล้วก็เป็นเวลา3 ปีแล้วที่ว่าท่านยังสร้างไม่เสร็จ เราคาดว่าวันนี้ทาง สำนักงานศาลจะมีการประชุมใหญ่นะเราหวังว่าจะเป็นข่าวดีที่ว่า ผู้รับเหมาจะได้รีบเข้าไปดำเนินงานต่อนะฮะได้รับเงินจากศาลในการก่อสร้างเราหวังเช่นนั้นเพื่อ ศาลอุทธรณ์ภาค 5ที่เชียงรายจะได้เสร็จทันทีแล้วท่านจะได้ไม่มีข้ออ้างเรื่องการย้ายไปเราจะได้ ขอคืนพื้นที่คอนโด9หลัง กลับคืนมาเสียทีนะฮะจะได้สมบูรณ์แบบว่าส่วนที่ลุกป่าดั้งเดิมเนี่ย ควรจะคืนให้กับประชาชนควรคืนให้กับธรรมชาติเราจะได้เข้าไปฟื้นฟูกันเต็มที่
อืม พี่ทีทำไม มัน เรื่องมันถึงลากยาวมา4 ปีปัญหามันเกิดจากอะไรครับที่จริงมันน่าจะ ไม่ได้ยาวขนาด
เรื่องที่มันยืดยาวว่าไม่คืนสักทีนะเป็นเพราะว่าความไม่ชัดเจนของกฎหมายทางธนารักษ์ก็บอกว่าไม่มีกฎหมายในการรับพัสดุคืน แต่ตอนนี้ ศาลก็ ส่งเรื่องไปที่กรมบัญชีทรัพย์สิน ทางนู้นเขาตอบกลับมาว่าเคสนี้เป็นเคสพิเศษที่จะให้รับคืนพัสดุ ก็รอแต่ธนารักษ์กลับว่า จะรับคืนวันไหนแค่นั้นถ้ารับคืนก็จบแล้วฮะเราได้เข้าพื้นที่แน่นอนครับ
โอเค
ผลเสียการที่ส่งมอบช้านี่เป็นยังไงบ้างคะการที่เราไม่ได้เข้าไปพื้นที่
จริงๆเนี่ยป่าแหว่งมันควรจะ ได้กลับคืนมาเป็นป่าเต็มที่แล้วนะการที่ไม่ได้รับมอบคืนทันทีทางศาลเขาก็ส่งคนไปตัดหญ้าแทนที่ว่ามันจะกลบ พื้นที่ให้เป็นป่าสีเขียวตอนนี้มันก็ยังไม่ได้เริ่ม นี่คือความล่าช้าถ้าเราเข้าไปพื้นที่ได้เร็วเมื่อไหร่ผมเชื่อว่าเราจะไป ป่าไปฟื้น แหว่งหายแหว่งแล้วครับ ขอบคุณครับ
ไอกิจกรรมนี้ก็คือจะต่อเนื่องทุกเสาร์อาทิตย์หรือว่าก็
เดี๋ยววันที่15อีกทีหลังสงกรานต์ เดี๋ยวหลังสงกรานต์ผมแจ้งสื่ออีกทีแล้วกัน
29มีอะไรใหญ่ๆไหมพี่
เดี๋ยวลองดูอีกที
ครับพี่
แล้วลองดูอีกทีว่าคำตอบเขาเป็นยังไง
เป็นยังไง
เราดูคำตอบเขาอีกทีถ้าเขาไม่มีคำตอบผมว่าเราจะระดมพลวันนั้น
น่าจะต้องทำอะไรแล้วครับ
ใช่ใช่
พี่ขอบคุณครับ
ไม่ ครับผมขอบคุณครับขอบคุณครับ สื่อสามารถตามข่าว
ครับนั่นก็เป็นการให้สัมภาษณ์ของ พี่ธีรศักดิ์รูปสุวรรณนะฮะแกนนำกลุ่มทวงคืนป่าแหว่งนะครับ ที่นี่ใหม่ Fast News ถ่ายทอดสดจาก ข่วงประตูท่าแพอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่นะครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่ ติดตามรับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้นะครับ ช่วยสนับสนุนที่นี่เชียงใหม่ Fast News ครับ ขอบพระคุณทุกท่านที่รับชมรับฟังอยู่ในขณะนี้สวัสดีครับ